วิทยายุทธการนี้ นะครับแก้ เป็นปัญหาระดับประเทศนะครับที่พวกเราต้องช่วยกันแก้ไขนะครับปัญหานะครับก็วันนี้การปราบปรามและการให้การบำบัดนะครับถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ติดที่เข้ารับการบำบัดรักษาก่อนเข้าคืนดีสู่สังคมนะครับในโอกาสต่อไปนะครับ
โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาผู้มีอาการทางจิต และแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามแผนบริการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระยะหนึ่งปี รัฐบาลในพื้นที่เป้าหมาย ได้กำหนดโครงการขับเคลื่อน ซี ดี ที เอ็กซ์ ผู้ที่อยู่ระหว่างการบำบัดรักษาผ่านการบำบัดหรือผ่านการบำบัดรักษายาเสพติด ที่ที่มีหนังสือรับรองว่า มาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับเข้าร่วมโครงการบัดนี้
ดูชื่อโครงการที่อย่าเพิ่งตกใจนะ เราไม่ได้มากล่าวหาท่านจากสถานภาพเดิมซึ่งเรามองว่าผู้เสพ แต่เสพไปแล้วเมื่อมันส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายจิตใจ แข็งไม่ได้ว่าอยู่แค่ตรงนี้แต่หลังจากนี้ เพราะนี่เป็นเป้าหมายสำคัญในการที่ทางจังหวัดคนที่ยังหนักๆอยู่ก็ลดซะ แต่คนที่สามารถที่มีจิตใจเข้มแข็งแต่พี่ใหญ่อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเลือกกำหนดการพัฒนาสังคม สำคัญที่สุดคงไม่ได้อยู่เพียงแค่ส่วนราชการ แต่อยู่ที่ภาคสำนักงานปปสภาคเก้าในฐานะหน่วยงานกลางประสานบูรณาการความร่วมมือทางจิตจากยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลคือเรา ในขณะที่อยู่ณที่นี้ นะครับก็ต้องให้ท่านสามารถไปใช้ชีวิตปกติในสังคมได้ ก็ต้องถือว่าทางเลือกใหม่ กับทางเลือกตรงนี้ซึ่งจะทำให้ยังมีอนาคตที่จะเดินต่อไปได้ ว่าถ้าไปข้องแวะไปข้องเกี่ยวแล้วเป็นไง มันอาจจะรู้สึกยาเสพติดการใช้ยาเสพติดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ อยากจะ
ต้องมั่นใจ ใจต้องแข็ง นะ ไม่ต้องไปจับ พวกเสพยาอีก นะ สบายดี